ไว้ทาพ่วงข้างครับ ไปไฮ่ไปนา เข้าฮั้วเข้าสวนครับ มื้อนี้ก็มีเวฟร้อยครับ มาฝากพี่น้องสำหรับท่านใดที่รับชมทางช่องความสุขเล็กๆ สุธินบ้านนานะครับ อยากจะได้นะครับ รถเวฟสภาพพอใช้งานครับ เอกสารชุดโอนครบ ภาษีขาดด้วยครับเด้อครับ พี่น้องสำหรับเวฟคันนี้นะครับ ชุดไฟครบทุกอย่างนะครับ เครื่องกับพอใช้งานครับ สภาพเครื่องก็อยู่ประมาณ 70% ครับ สตาร์ทติดขี่ได้ปกติ ท่อก็เป็นท่อแต่งออกวัยรุ่นนิดนึงครับ สวิงอาร์มเดิมครับผม ขาสตาร์ทบ่เคยเชื่อมครับ นี่ครับผมขาสตาร์ทไม่เคยเชื่อม เครื่องบ่มีเยิ้มครับ คันนี้เคยพ่วงข้างมาครับพี่น้องครับ เคยพ่วงข้างมานะครับ เบาะก็เป็นเบาะแต่งปาดครับผม นี่ครับ ดูเบาะครับผม นี่ล็อกบ่ได้ครับ เป็นเวฟตูดแหลมนะครับ ป้ายทะเบียนบ่มีครับผมพี่น้อง <laughs> นี่ป้ายทะเบียนจอดไว้อยู่ร้านครับ นี่ครับ โช้คสวิงอาร์มครับผม เป็นสวิงอาร์มเดิมนะครับ โช้คก็เป็นโช้คแต่งครับ คันนี้ได้ที่ใหม่ก็คือเปลี่ยนสเตอร์ใหม่ครับผม โซ่เดิมนะครับ สเตอร์หน้าหลังใหม่ครับ เครื่องบ่มีเยิ้ม เป็นเวฟ110ครับ สตาร์ทง่ายครับผม เดี๋ยวสตาร์ทให้พี่น้องได้เบิ่งครับ นี่ครับ ขาสตาร์ทไม่เคยเชื่อม ขาเกียร์ไม่เคยเชื่อมครับผม ไฟออกครับ ไฟออกเลยครับ เด้อ คันนี้ครับ เดี๋ยว เกียร์ว่างก่อนครับ เกียร์ว่างก่อน เกียร์ว่างก่อนครับ ลองสตาร์ทครับ สตาร์ทครั้งเดียวจะติดไหม คันนี้ติดง่ายอยู่เด้ครับ นี่ครับ เสียงเครื่อง ไฟออกนะครับ นี่ครับผม อันนี้ไฟว่าง ไฟหน้าครับผม ครับผม ไฟหน้าออกปกตินะครับผม นี่ครับ ระบบไฟนะครับ นะครับ ไฟออกครับ ไฟด้านหน้าหลังครับ หน้าหลังออกครบครับผม เสียงเครื่องนิ่มๆครับ พี่น้องเฮาหาไปใช้งานครับ ครับผม นี่ครับผม สภาพเครื่องก็ประมาณ 70-80% ครับ ในราคาครับ 3,500 บาทครับ นี่ครับ เวฟคาบูครับผม ฝากพี่น้องที่รับชมทางช่องอยู่อยากจะได้เอาไปไฮ่ไปนาครับ ไปพ่วงข้างแก่หญ้าให้งัวให้ควายครับ หรือขี่ไปตลาดครับ คันนี้บอกเลยว่าพอใช้งานครับ ภาษีขาดแต่เอกสารสมุดเล่มนะครับ ชุดโอนครบครับคันนี้ครับ สมุดเขียวมีครับผมนะครับ ท่อเป็นท่อแต่งครับ แต่สวิงอาร์มเดิมนะครับ เครื่องเดิมนะครับ แต่เคยพ่วงข้างมาแล้ว สวิตช์นะครับทำใหม่ครับ ตัวเปิดปิดสวิตช์นะครับ นี่ครับผมลองสตาร์ทใหม่ครับ สตาร์ทง่ายๆครับผมคันนี้สตาร์ทง่ายครับ สตาร์ทติดง่าย สตาร์ทติดง่าย เบาๆครับ ไปลองขับเบิ้งครับผมลองขับเบิ้งครับ เกียร์หนึ่งครับ ไฟเกียร์หนึ่งขึ้นครับนี่ครับ เกียร์หนึ่ง ขี่ไปเลย ต่อด้วยเกียร์สองครับ ไฟเกียร์สองขึ้นครับผม ต่อด้วยเกียร์สามครับ เกียร์เขาได้ทุกเกียร์ครับ ต่อด้วยเกียร์สี่ครับ เกียร์สี่เกียร์สี่ก็เข้าได้ทุกเกียร์ เลี้ยวครับ เลี้ยวเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ เกียร์สี่ครับผม นี่ครับ โอเค ขี่นิ่มๆครับคันนี้ครับ ถือว่าขี่นิ่มดี สภาพเครื่องกับพอใช้งานครับ ในราคา 3,500 บาท เบรก นี่ครับ เกียร์หนึ่งมาเกียร์ว่างครับ ไฟขึ้นทุกจุดครับ คันนี้เป็นดิสเบรกหน้าครับ ดิสเบรกก็ยังใช้ได้ปกติครับผมนะครับ กระจกมองข้างซ้ายขวาก็ยังอยู่ครบนะครับ เบาะล็อกไม่ได้ครับ ล็อกเบาะบ่ได้เลยครับเด้อนะครับ แต่ที่จับยังอยู่ครบ เฟรมยังอยู่ครบนะครับ แต่ว่าตรงด้านหน้าครับ เฟรมที่ครอบก็ได้เอาออกครับ เพราะว่าเคยพ่วงข้างมากครับคันนี้ครับ รถคันนี้เคยพ่วงข้างครับ ถ้าพี่น้องเข้ารับสภาพได้ครับ ในราคา 3,500 บาทครับ ฝากพี่น้องเข้ากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือกดกระดิ่งท่านใดอยากจะได้นะครับรถพอใช้งานนะครับ ราคาเกษตรกรสำหรับพี่น้องที่หาไปใส่แก่หญ้านะครับพ่วงข้างรถแล่นตลาดครับคันนี้ก็พอใช้งานครับ ฝากพี่น้องเขากดติดตามครับผมสำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องที่รับชมนะครับ ถ้าพี่น้องเขาอยากจะได้สามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ครับ 098-350-8009 ครับมื้อนี้ก็มีรถสภาพพอใช้งานครับ เป็นรถบ้าน ถ้าสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องเขาหลายๆครับ สวัสดีครับ